หลังจากที่น้อง Lisa ได้เดินทางไปร่วมเปิดคอลเลกชันใหม่ของบูการีที่ประเทศฝรั่งเศส และก็ได้เดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้เพื่อเตรียมตัวในการ comeback และล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ในโลก Twitter ก็มีการปล่อยภาพของ Lisa และก็จีซูสองสาวแห่งวง Blackpink และรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่างแทยังแห่งวง Big Bang ที่ร้านอาหารสุดหรู Born and Bred ในกรุงโซลค่ะ โดยทั้ง 3 คนดูเหมือนว่าจะไปทานอาหารร้านดังกล่าว หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้ว ได้ถ่ายภาพกับเชฟและเจ้าของร้าน โดยคนที่ยืนอยู่ตรงกลางก็คือดาริโอ เดคินีเป็นเซเลบริตี้เชฟชื่อดังของอิตาลี โดยมาเป็นเชฟพิเศษให้กับร้าน Born and Bred ค่ะ ซึ่งร้าน Born and Bred ก็เป็นร้านอาหารที่สาวๆ Blackpink มาทานกันเป็นประจำหลายครั้งแล้วค่ะ และก็เป็นร้านเดียวกันกับตอนที่ทอมมี่บราวน์บินมาเกาหลีแล้วมาทานอาหารกับ Blackpink และเท็ดดี้ค่ะ ส่วนความสนิทสนมของรุ่นพี่แทยัง ซึ่งเป็นสมาชิกวง Big Bang กับสี่สาว Blackpink นั้นมีมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กฝึกหัดของค่าย YG ซึ่งก็เป็นเวลามากกว่า 6 ปีแล้วค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ ก่อนที่น้อง Lisa จะเดบิวต์เคยเต้น backup ใน MV Ringa Linga ของรุ่นพี่แทยัง Big Bang ซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะว่าทั้งคู่จะสนิทสนมกันมากแค่ไหน และนอกจากนี้ค่ะ เมื่อแทยังได้แต่งงานน้อง Lisa ก็ได้ไปร่วมงานแต่งงานด้วย ซึ่งลุคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลุคที่น้อง Lisa เธอสวยและน่ารักมากๆค่ะ และถ้าพูดถึงความสามารถของแทยังแล้ว แทยังยังเป็นนักร้องเกาหลีที่มีเสียงดี และก็ร้องเพลงเพราะมากๆ เสียงของเขานั้นเป็นเสียงที่มีเอกลักษณ์ และไม่มีใครเหมือน และเขายังถือว่าเป็นนักร้องที่มีเสียงอันดับหนึ่งหรือเสียงอันดับต้นๆของเกาหลีด้วยค่ะ ซึ่งการปรากฏตัวด้วยกันในครั้งนี้ก็ทำให้แฟนๆได้เห็นถึงมิตรภาพดีๆ ของพี่น้องร่วมค่ายที่มีต่อกันมาอย่างยาวนานค่ะ เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพดีๆที่เหล่าโซเชียลกำลังแชร์กันสนั่นและก็พูดถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ